พี่น้องครับโอ้ยพี่น้องครับ เราเจอเห็ดปวกหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ มาดูสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าจุ่ม นี่ท่านเก็บอยู่ป่ะนี่เบิ่งดูเบิ่งแนวงัดดูพี่น้อง อย่างนี้ยิงงัดได้ เขาเจ้าอยู่นี่เขาหยัดกันทวะ ลงไปเอาเสียมได้บ่นี่ ขาหักหนึ่ง สอง กำลังงามเลยพี่น้อง สองครับ ลูกกำลังแตกขึ้นครับ อืม เสียมก็บ่ได้เอามา สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด โอ้โหหมานหมานพี่น้องเฮ้ยเห็ดปวก กำลังงามครับ ดู ดู โอ้ พุ่งขึ้นมาเลย ปลาใหญ่อยู่ได้นี่ เอ๊ะ หัวขาดหมด โอ้ย อ๋อ มาไหนก็บ่ได้เอาเสียมมาเนี่ยเด้อนี่ บัดยามจั่งซี้บ่ได้เอาเสียมมา อืม ดีนะดินมันงัดง่ายอยู่ มันสั่นเห็ด โขยติพี่น้อง จั่งซี้แหล้วว่าแต่สิบ่บ่พ้อเห็ด วัดจั่งไหนบุพ้อเห็ดปวกบัดนี้ใช่ไหมเอ้อยุงก็หลายพอยุงบัดนี้ อืมพี่ งัดต่อไปติครับ อืม แตกหมด อืมกำลัง งามเลยพี่น้องเอ้ย เออยุงก็เล่นหลัง เห็นบ่ เบิ่งดู กำลังแตกขึ้นครับ ลงไปเอาเสียมจะเข้าได้บ่นี่ คงสิบ่มีคนขึ้นมาเอาแล้วว่ะ ยุงก็เล่นพอยุงบ่นี่ ดีนะขานบ่ละคือจั่งเห็ดปวกอันนั้นพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่เนี่ยเห็ดปวกเขาดอนี่โอ้ย ไหนเจียวมันได้ อึบ อืม อันพี่น้องเอิ้นเห็ดปวกหยังคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ บ้านผมเอิ้นเห็ดปวกฟาน ลางหม้องก็เห็ดปวกแดง เห็ดปวกไฟติ ลางหม้อง อืมยุงเล่นทางหลังหมด อืม กัดฮอดแก้มกันบ่เนี่ย อยากให้ เออ ยุงทางหลังน้ำเด้ มันมากัดกันคักแท้ โอ้ย ลงไปเอาเสียมจะเข้าได้บ่ฮะ อืมบ่ทันแล้วแหละย่านเขาญาติเอา บ้านก็ยก บ่ไกลได้พี่น้องบ้านสวน ลงไปอีกประมาณ กิโลหนึ่งครับ คันบ่ย่างเข้าไปเบิ่งเห็ดไข่ดอกนี่มันบ่ได้เห็ดปวกครับ เออ โอ้ ยุงบ่ไหวยุงพี่น้อง นี่ยุงกันดอก นี่อีก ยุมนึงครับ อึบ งัดทั้งงัดงัดทั้งงัด งัดทั้งงัด อันนี้ได้แต่หัว อืมกัดแก้มมานี่ ทั้งแต่ว่าบ้านอื่นนี่ก้นเอาหมดเลยเด้อครับ คนหลังแถบอยู่บ่ได้เก็บเลยเห็ดปวกนี่ เดี๋ยว มาขึ้นมาเบิ่งอีกมื้ออื่นเช้า ขาบกยางยาวเด้สุอันนี่แต่ว่างัดบ่ได้ งัดขึ้นมาสองจุ่ม เอ้ยโลสามร้อยสี่ร้อยพุ่นละทั้งบ้านพวกผมอ่ะ มัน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  มันแท้ เห็ดปวกใหญ่สงสัยยี่เศร้าออกแล้วครับ เหลือแต่เห็ดปวกฟานเห็ดปวกหน่อย บ้านผมเอิ้นเห็ดปวกหน่อยอะ จุ่มกำลังงามครับ แม่นเหยียบจนมุนอีกแล้วอะ นะ มันมันมัน งัดท่านได้หมดเลยนี่ อืมมึงถั่ว เขาท่าบ่พี่น้องหมานอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้ กำลังงามๆเลยครับ พี่น้องครับ จ่องบ่าวสารคามว่าเหยียดเมื่อบ้านไปนอนหน่อยเด้อครับบัดนี้ มื้อเช้าพ้อกันไหม สิมาเบิ่งปลาเก่าเนี่ยว่าเห็ดปวกมันออกอยู่บ่ พ้อกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อครับเพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆ